สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนเรื่องกฎและกติกามวยปล้ำ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ผู้จัดทำ นางสาว Maytinee Jiamwong รหัสนักศึกษา 68121080227 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาพลศึกษา ไปดูกันเลยค่ะ กฎของกีฬามวยปล้ำแตกต่างกันไป เช่น มวยปล้ำมืออาชีพที่เน้นการแสดง มีกติกาคล้ายการแท็กทีม และมวยปล้ำสมัครเล่นที่แบ่งเป็นสองประเภท เช่น ประเภทฟรีสไตล์ที่สามารถจับขาได้ และประเภทเกรโกโรมันที่ห้ามจับขา กติกาของประเภทฟรีสไตล์ อนุญาตให้ใช้ขาในการเข้าล็อกหรือจับคู่ต่อสู้ได้ ยกเว้นท่ากรรไกรที่ศีรษะ คอ หรือลำตัวของคู่ต่อสู้ ประเภทเกรโกโรมัน ห้ามใช้ขาในการเข้าล็อกคู่ต่อสู้โดยเด็ดขาด ทั้งท่าโจมตีและท่าป้องกัน ใช้ได้แต่เฉพาะด้านบน เช่น แขนหรือลำตัว การชนะการแข่งขัน การกดหรือการกดฟลอน การกดหัวไหล่ของคู่ต่อสู้ทั้งสองข้างให้ติดอยู่กับพื้นประมาณ 3 วินาที 2. การยอมแพ้ หากนักมวยปล้ำทนไม่ได้กับการล็อกท่าหรือได้รับบาดเจ็บ จะยอมแพ้ด้วยการแตะพื้น หรือบอกยอมแพ้ การให้คะแนน 1. นักมวยปล้ำจะได้คะแนนจากการเคลื่อนไหว เช่น การทุ่ม การยก และการควบคุมคู่ต่อสู้บนพื้น 2. คะแนนจะเพิ่มจากความยากจากการเคลื่อนไหว 3. นักมวยปล้ำที่ทำคะแนนได้สูงสุดเมื่อหมดเวลาจะเป็นฝ่ายชนะ ข้อห้ามที่สำคัญที่สุด 1. ห้ามจับศีรษะ แขน หรือขาคู่ต่อสู้ในลักษณะที่ก่อให้เกิดอันตราย 2. ห้ามกระแทกศีรษะคู่ต่อสู้ 3. ห้ามตีคู่ต่อสู้ด้วยศอกหรือเข่า
Tries to bring that momentum into the semifinals. Syed Esmaili. Pair of 22-year-olds. Esmaili, the Asian champion, gold medal winner, wrestling the senior worlds for the first time. Young group of Iranians who have performed very well. And right away, he has no trouble getting to his offense. Quickly gets the two and in the turn. Near the edge.
Lightning quick. See the duck under him, hooks underneath the arm. He's used that all day. Gets the hand hooked on the body, keeps that momentum going on the French on the left side out of bounds. Great work. And it's not often you see a guy who's picked up an Olympic gold medal before he's gone to a world gold medal. As Ismaili is one of those guys. I mean, turns up at that point, 21 years.